สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผมมาติดตามรับชมความมันกันต่อนะครับ ยังอยู่กับทีมงานเสียพัน มีการเปลี่ยนแผนเล็กน้อยครับ โอ้ โอ้เรียบร้อยเรียบร้อย ล็อกกี้สีชมพูครับเรียบร้อยครับ ล้อหน้าลงเลย เปลี่ยนแผนเล็กน้อยนะครับ หลังจากคลิปที่ผ่านๆมา ติดลมกันอยู่ข้างในครับ คราวนี้มาขุดเอาข้างหน้าบ่อนี่แหละนี่ทางขึ้นอยู่ตรงนี้ ขุดเอาใกล้ๆครับแต่ว่าจังหวะจะถอยไปใส่ดินเนี่ยเที่ยวแรกครับ เรียบร้อยก่อนเลยล็อกกี้สีชมพู ไม่ถึงอีกเอา เอาเอาเอา รอดไม่รอดรอดไม่รอดครับรอดไม่รอดครับโอ้ สกิดกระเด็นเลย ห้าคันชี้ชะตาความมันวันนี้ครับ ใครจะ เป็นผู้พิชิต ความดุเดือดนะครับ รับรองว่าดุเดือดแน่นอน นี่อยู่นี่สี่คัน ล็อกกี้สองฮีโน่หนึ่งเดก้าหนึ่ง แล้วก็อีกคันครับฟูโซสีเขียวจะไม่เข้ามา เนื่องจากว่านาที่มาขุดเอาดินนั้นอยู่ติดกับที่ตามนาปังพอดีครับ เขาสูบน้ำใส่นาปังนาข้างๆก็พลอยได้ความชื้นไปด้วย ก็เลยเกิดภาพความดุเดือดอย่างที่เห็นแล้วครับ มา มาแล้ว ตีโค้งยาวๆมา กินหน้าบ่อก่อนเลยแต่ว่าติดไปแล้วรอบนึงรถเปล่า เสียพันครับ ขับรถแบคโฮโกเบโก้ เอส เค หนึ่งสองศูนย์ Mark ที หลังจากเอามาทำทางในคลิปที่แล้วเนี่ย บ่อดินนั้นอยู่ปากทางบ้านหนองแวงครับตำบลดงพอง อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ ความมันนำเสิร์ฟกันถึง ออฟฟิศกันเลยครับวันนี้ ท่านที่อยู่หน้าจอ ได้รับชมความมันกันไปพร้อมๆกันครับ ปล่อยตัว ปล่อยตัวแล้วครับ ปล่อยตัวแล้วยัง อ๋อยังยังยัง นี่ปล่อยตัวของแท้ครับ มาแล้วนิ่มๆเลยเสียน้อย สบายๆครับ ไปแล้วขึ้นคันคลองไปแล้ว คันต่อไปครับ เข้าประจำที่ ปล่อยตัวเที่ยวที่สองครับ สบาย เที่ยวสามเข้าประจำการ ฮีโน่สีม่วง ปล่อยตัว สบายสบายเช่นเดียวกันครับ คันที่สี่ครับผม เสียพันกระโดดลงจากรถแมคโครมาขึ้นหกล้อแล้ว ปล่อยตัว โอ้ลงแล้วครับลงแล้วครับ ลงเลยครับ ปล่อยตัวลงเลย โอ้โห โอ้ เละแล้วครับเละแล้วทางขึ้นก็เละแล้ว โอ้โห คันแรกติดรถเปล่าสองสามไม่เป็นไร แต่พอคันที่สี่นี่สิครับ ปล่อยตัวนี่ตะกุยลงเลยครับ นี่ทิ้งหลุมเอาไว้ นี่คือ ที่ขุด นะครับลอกหน้าดินบางๆประมาณสามสิบเซน ยังเปียกอยู่เลยครับ เปียก ความชื้นนี่ต้องบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม เดินไปนู่นแล้วไปขุด ออกมาจากข้างใน นะครับแต่ว่าตอนนี้ หกล้อนี่ไม่เข้ามาคันที่ห้านี่ไม่เข้ามาเลย ไม่รู้ไปไหนแล้วนะครับ ฟุตโซ่สีเขียว สังกัดทีมงานเสียพัน ทางนั้นเละ แล้วก็น่วมหมดแล้วครับ ทางออกนี่ไม่รู้ว่าจะรอด ได้สักกี่เที่ยว ทีมงานนี้ใจคอไม่ดีเลย เสียวตูดอย่างเดียววิ่งวิ่งไป อาจจะตกหลุมอากาศก็ได้ รถแมคโครนี่เดินไปเดินมายังไงก็สู้ๆครับ คลิปนี้ก็ต้องขอ ยุติไว้เพียงเท่านี้ก่อน คลิปหน้า เรามา โหด มัน และก็ฮากันต่อไป กับทีมงานเสียพัน นะครับ ในเขตของอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ ลากันไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีครับ